They say
โอเค พบกันในเกม
hope
The Chronicles of Riddick Assault on Dark Athena
begins in the dark, but most just flail around in the blackness,
อันนี้ก็มาดูตัวอย่างก่อนแล้วกันนะ
searching for their destiny. The darkness,
ความ มืด
for me,
สำหรับฉันน่ะ
is where I shine.
มันคือที่แสงสว่าง
In the end, everybody bleeds the same.
เอาเรื่องวะ <laughs> The Chronicles of Riddick Assault on Dark Athena โอเค วันนี้พบกันในเกม The Chronicles of Riddick Assault on Dark Athena ใน อี พี ที่หนึ่งแล้วมา ซึ่งมันจะเป็นเนื้อเรื่องต่อโดยตรงจาก Escape from the Butcher Bay นี่แหละ แต่เสียดายนะเกมนี้มันไม่ค่อย เอ่อ ยอดขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็มีปัญหาเรื่อง performance ในช่วงแรก ก็เลยหมดสิทธิ์ที่จะทำภาคต่อที่จริงเขาวางแผนจะทำภาคต่อนี่แหละ แต่ด้วยความที่ว่ายอดขายภาค Athena มันเจ๊งยับมันเขาเลยไม่ทำต่อ แต่ถ้าทำต่อจริงเนื้อเรื่องมันคงลูปอยู่ประมาณว่า Riddick เอาตัวรอดจากสถานการณ์นี้ได้ แล้วก็ไปเจออีกสถานการณ์หนึ่ง อาจจะไปเจอกับสัตว์ประหลาดตัวใหม่ แล้วก็จบด้วยการที่ว่าน่าจะให้จอห์นเป็นบอสสุดท้ายมั้ง แล้วสุดท้ายจอห์นก็ชนะ Riddick และ Riddick ก็โดนจับจับตัวไปแล้วไปเจอกับกลุ่มตัวเอกในหนัง Pitch Black อย่างนี้ก็ได้ เพื่อเป็นการแบบเชื่อมไปยังหนังนี่ไง โอเค แต่เสียดายเหมือนกัน แต่ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยมันก็ทำมาแล้ว เข้าเกมเลยดีกว่า แล้วก็ช่วงนี้หายไปหลายวันไม่ใช่หรอก หาตังค์จ่ายค่าหอ มันเลยหายไปเลยตั้งแต่เล่น Dead Space มา <laughs> แต่ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเล่นสักนี้สักแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวไปทำงานก่อน เข้าเกมละ
They say
พวกเขามักจะพูดเสมอว่าความหวังน่ะ
hope begins in the dark,
มักจะเริ่มในที่มืด
but most just flail around in the blackness,
แต่ส่วนมากก็ได้แค่ กวัดแกว่งแขนขาในนั้นไปมา เพื่อค้นหาโชคชะตาของตัวเอง
searching for their destiny.
The darkness.
ความมืดมิดนะ
For me,
สำหรับฉันแล้วนะ
is where I shine.
มันก็คือที่ที่มีแสงสว่างนั่นแหละ ขี้โม้ไปแล้ว จะโม้อะไรขนาดนั้นวะ โปรโตไทป์ของพี่ดอม มหากาพย์ริดดิกภาค จู่โจม ดาร์กอาเทนาน่าภาคสองก็แหละ โอเค กด J เพื่อดู Journey ก็คือดู quest นั่นแหละ ยังไม่มี นี่ไง เอฟ หนึ่ง กด Space เพื่อโดด โอ้ ต้องไกด์ขนาดนี้เลยเหรอ มา กด C เพื่อขาเพื่อหมอบ กด Q เพื่อใช้ Eye Shine Night Vision แสดงว่ามืดจริง
Oh God.
โอ้พระเจ้า
Oh.
โอ้
Don't kill me, please.
จะฆ่าผม
Danny.
ได้โปรด ดานี่
Oh.
ดาเมดานี่
No.
ไม่
Please.
ได้โปรด
Please, no.
ไม่ ไหนวะ ลูกพี่จามา โอเค
I don't want to die.
ผมไม่อยากตาย
I don't want to die.
ผมไม่อยากตาย ไม่มีใครอยากตายทั้งนั้นแหละ
Nobody wants to die, but everybody gets to.
เว้น ว่า จะร้องขอนะ
You're...
คุณน่ะ
You're not with them.
คุณไม่ใช่พวกเขา
I thought...
ผมคิดว่า
I thought you were coming to kill me.
ผมคิดว่า คุณจะมาฆ่าผม
They killed them.
พวกเขามาฆ่าเรา
I,
ไม่เอ้ย
I think they killed my family.
ผมคิดว่าพวกเขาน่าจะฆ่าครอบครัวผมแล้ว
Some kind of gas. My daughter,
เหมือนจะเป็นแก๊ส
she was just lying there, and they took her.
ลูกสาว ผม เธออยู่ข้างนอก
Oh, God.
พวกมันเอาตัวเธอไปให้ตายเถอะ
Oh. They took her.
พวกมันเอาตัวเธอไป
Oh. Oh.
โอ้ให้ตาย Tell him to get it together to tell him everything บอกเขาทุกว่าทุกอย่างจะไม่เป็นไรกับบอกเขาว่าเข้มแข็งเข้าไว้เหรอ อันนี้ดี กว่า
You want to survive
คุณต้อง รอด
or be a victim.
หรือจะเป็นเหยื่อล่ะ
Make a choice.
เลือกเองแล้วกันนะมึง
The only reason to live is my family.
เหตุผลที่ผมอยู่ก็คือครอบครัวผม
If they're gone,
แต่พวกเขาจากไปแล้ว
I might as well die too.
ผมน่าจะตายไปด้วยอะ
It's like a bad dream.
นี่มันฝันร้ายชัดๆ ใครมา ฆ่าพวกมึง
I need some water.
ผมต้องการน้ำ ลาก่อนเพื่อน เดี๋ยวเราจะคุยกับมันอีกรอบหนึ่งวะ ไม่เป็นไรอ่ะ เอฟ หนึ่ง ถ้าคุณเจอบัตรนักล่าค่าหัว มันจะปลดล็อก Extra Content นี่ไง โอเค พี่คนนั้นก็ตุยแล้วมั้ง เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง ไม่ใช่ อ่า เหมือนเดิม คลิกซ้ายต่อย คลิกขวาต่อยหนัก เปิดก่อนนี่เปรียบ ต่อยแม่ง ต่อยแม่ง อืม โอเค อ๋อ เขาแพรรี่นี่ ซ่อนศพ ช่างหัวแม่ง ถ้าประตูขึ้นว่าสีแดงก็คือล็อกอยู่ ถ้าเป็นสีเขียวก็คือ unlock อ่าฮะ จะสอนอะไรกูขนาดนั้นวะ ไหนจริง เพื่อที่จะปีนอะไรบางอย่าง ให้มองหามันแล้วให้เข้าใกล้หามันแล้วก็กด E โอเค มา อันนี้น่าจะช่วง tutorial แน่นอน งั้นเราผ่านช่วง tutorial ดีก่อนดีกว่า ผ่านเสร็จก็ปิดคลิปแล้วก็ทำงาน
Quit your bitching.
อ๋อ Dead from above นี่ โอเค ตรงแล้วใช่ไหม
Man, shut up.
โดดเลย ซ่อนศพ โอ้โอ้ มันมาแล้ว เอ่อ ซ่อนอยู่ในที่มืด มา ระบบเดียวกับภาคแรกนี่แหละ อืม โดรนกันว่ะ ถ้าจำไม่ผิดไอ้ไอ้โดรนตัวนี้มันอาวุธมันจะติดตัวเลย ดึงออกไม่ได้ ลาก่อนเพื่อน นี่ไง เดินไปได้ แต่ลากศพไปได้อยู่ เพราะว่าภาคแรกนี้เขาเรียกว่าไงดี ระบบลาก เอ้ย ระบบซ่อนศพมันไม่ค่อยมีความหมายเท่าไหร่ เฮ้ย มันเดินมา เดินมา ว่าแล้ว ยิงไปเลย อีกตัวหนึ่ง ยิงยิงยิง เยี่ยม ระบบซ่อนศพในภาคแรกมันไม่ค่อยมีความความหมายเท่าไหร่ มันจะเป็นแค่ challenge มากกว่า อันนี้มันจะรวมอยู่ใน gameplay ด้วย ก็ถือว่าโอเค ใช้ nanomite refill nanomite heal เลือด เอาเลือดเต็มอยู่ เลือดสี่หลอด ไม่เป็นไร tutorial ก็เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง
You can't hide from... You got no fucking flag! You pussy! Chicken shit worm wrangler!
โอเค The hell
Embrace the darkness.
โอบกอดความมืดไว้ โอเค มาละ
Light intruding now.
แสงกำลังหลอกล่อเราอยู่ กำลังบุกเข้าหา
Shining.
แสงสว่าง
The Aguaran system,
ในระบบสุริยะอิโรแกน
full of desperate suckers who couldn't make it anywhere else.
ที่ที่เต็มไปด้วย พวกเหลือขอที่ไม่มี ที่ที่ไป
Where there's desperation,
ที่ไหนมีความสิ้นหวัง
there's opportunity.
ที่นั่นน่าจะมีโอกาส อ้อ คำคมตลอดลูกพี่กู โอเค ตอนนี้ Riddick กับจอห์นกำลังจำศีลอยู่ นั่น
This can't be good.
แบบนี้ไม่ดีแน่
It never is.
ไม่ดีแน่ๆ นั่น ถ้าจะพูดเลยก็คือมัน มันคือยานสลัดอวกาศ อันนี้คือแบบซวย ซวยเพราะโชคชะตาแน่นอน อะไรจะบังเอิญขนาดนั้น เรียบร้อยโดนจับ คือกูก็อยากได้ความช่วยเหลือนะ แต่ไม่อยากได้แบบนี้เปล่าวะ <laughs> โอเค ส่งหุ่นดรอยมาตรวจการมั้ง ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าพี่จอในภาคนี้มันจะมีบทบาทอะไรมั้งไหม ลมยาสลบ นั่นนั่นนั่น ล็อกแล้วเนี่ย คือมันน่าจะผัดเวรกันมั้ง ที่จริงมันต้องแบบ นอนอยู่ในตู้พร้อมกันสองคนเลย โอเค ตัวร้ายในภาคนี้ เรเวส ผมว่าว่าเรเวส คุณหน้าคุณตาไหม เขาเป็นนักแสดงนะ
Ah,
อ้อ จอห์น
Johns. I remember you.
ฉันจำนายได้ หัวหน้า หน่วยของโซลู
Squad leader on Sol Lucia, I believe.
เซีย ฉันเชื่อนะ ว่านายเป็นคนดีมาก่อน
Good man once, but not anymore.
แต่ตอนนี้ก็ไม่แล้ว
You do know that the Bay's been looking for you.
นายรู้ไหมบุชเชอร์เบย์กำลังถามหานายอ่ะ ก่อวีรกรรมไว้
And your friend.
แล้วเพื่อนนายอีกคนน่ะ
What have you done with
นายทำอะไรกับ เขา
him?
มันคุยกับใครวะ โอเคไหมกัปตัน ที่นี่ไม่มีอะไรให้กอบกู้เลยอ่ะ มึงจะกวน
Why are you bothering me?
เพื่อ โทษโทษ พอดีสปินเนอร์บอกให้ผมเซตระบบไว้นะ
Spinner's my X O.
สปินเนอร์คือเอ็กซ์
He says you do.
โอ เขาพูด นายก็ทำซะ
And let me give you a warning as your new...
และฉันขอเตือนนายอีกอย่างหนึ่ง ในฐานะ
to my crew.
ในในฐานะลูกเรือใหม่ อะไรเหรอกัปตัน กัปตัน
Don't call me Cap.
อย่าเรียกว่าฉันว่ากัปตัน เอาเว้ย โอเคเข้าเกมแล้ว
Revis, still looking for me.
ยังคงมองหาฉันอยู่งั้นเหรอ
But I found you first.
แต่ฉันเจอแกก่อนวุ้ย โอเค มีอาวุธอะไรมั่ง มีแค่มีดจากบุชเชอร์เบย์ โอเค งั้นขอจบไว้เพียง อี พี เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปทำงานก่อน ไปละ สวัสดีครับผม